สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีข่าวที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เกี่ยวกับ Bitcoin เลย สำคัญมากจริงๆนะครับ วันนี้ขอบคุณแหล่งข่าวก่อนนะฮะ กับ สยามบล็อกเชน ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ดีๆ ที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ cryptocurrency ครับ นะ ก็ผมติดตามเว็บนี้มานานมาก แล้วก็ต้องขอบคุณเลยที่ ผมขออนุญาตไปเอาข่าวมาใช้นะครับ วันนี้ครับ เป็นข่าวดีวันหนึ่งเลยสำหรับชาว Bitcoiners นะครับ ราคา Bitcoin ครับพุ่งเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ครับทะลุราคา หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์อย่างรุนแรงนะครับ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับ เมื่อราคา Bitcoin นะกลับมายืนเหนือราคา หกหมื่น ดอลลาร์ได้นะครับ หลังจากร่วงลงครั้งใหญ่ทำให้ราคา Bitcoin ร่วง หลุดลงไปนะทะลุ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ ปัจจัยการพุ่งขึ้นในครั้งนี้ครับของราคา Bitcoin ยังไม่แน่ชัดครับเอาจริงๆมันไม่เคยแน่ชัดสักอย่าง มันมันเหมือนจะใช่ หรือมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เหตุผลที่เขายกมาเนี่ย นะครับ คือตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะแต่มีความเป็นไปได้ครับว่าการช้อนซื้อของเจ้ามือรายใหญ่ครับหลายรายที่ยังคงเชื่อมั่นแล้วก็ไม่ได้เทขายในยามที่ราคาลดลงนั้นอาจเป็นเหตุผลที่ดันราคาของ Bitcoin ขึ้นในครั้งนี้ครับก็คลายความกังวลนักทุนบางส่วนไปจริงๆมันเป็นไปได้อยู่แล้วครับการที่ทุกคนเนี่ยเป็น holders กันมากขึ้นนะถือไม่ขายถือไม่ขายมากขึ้นมันทำให้ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ครับราคา Bitcoin แตะ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ครับซึ่งเป็นระดับสูงสุดของของวันนะฮะ ก็เมื่อวานนี้นะครับโดยขึ้นมามากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคา ห้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับอย่างไรก็ตามครับ Bitcoin ไม่ใช่คริปโตตัวเดียวนะฮะที่ขึ้นแต่เรียกได้ว่าขึ้นกันยกแผงเขียวทั้งหมดอย่างตอนนี้ราคาของ Bitcoin นะครับวันนี้ผมอัดคลิปอยู่ที่วันที่เก้านะครับ ก็ราคา Bitcoin ตอนนี้เนี่ยประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะก็ถือว่าเนี่ยฮะ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่าๆ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยมากนะครับไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากที่มันขึ้นไป หกหมื่นสองพัน เท่าไหร่เลยนะฮะย่อๆขึ้นขึ้นแล้วช่วงนี้ผมดูจากกราฟแล้วดูแล้วมันจะท่าทางมันจะย่อขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้มันกลับขึ้นมาสักที นะครับ ก็นอกจากนี้ครับนักวิเคราะห์หลายคนก็ยังอ้างถึงตัวชี้วัดบางตัวครับที่ชี้กันว่า Bitcoin เนี่ยได้แตะระดับราคาต่ำสุดไปแล้วนะครับ ก็ที่ผมพูดไปเมื่อวันก่อนนั่นเอง คิดว่าถ้ามันแตะจุดต่ำสุดไปแล้วนั่นคือฐานใหม่ของมันประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ห้าหมื่น โอ้สูงนะฮะคราวนี้ถ้ามันจะเด้งขึ้นไปสักสองเท่าสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าอันนี้เราก็ไม่รู้ละ เออทุกครั้งเพราะว่าทุกครั้งมันจะสร้างสร้างฐานใหม่เสมอเหมือนก้าวขึ้นบันไดฮะเหยียบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ว้าวนะเป็นความสุขที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา มาถูกทางแล้วฮะที่เราเชื่อมั่นผมอยู่กับมันมาประมาณแปดปี โง่กับมันมาหลายรอบมากและคราวนี้ผมจะ ไม่โง่อีกแล้วผมเชื่ออย่างนั้น <laughs> นะครับ มาดูข่าวที่สำคัญมากๆวันนี้ นะครับหลายวันก่อนเราพูดถึงแต่รัฐบาลอเมริกัน นะโดนัลด์ทรัมป์นะครับเคนเนดีจูเนียร์นะคามาลาฮาริส ผมพูดถึงประเทศใหญ่ๆอื่นๆด้วยที่กำลังสนใจในเรื่องของคริปโตแล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นข่าวนี้ก้าวสำคัญครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินฮะลงนามกฎหมายฉบับใหม่ส่งเสริมการขุดคริปโตในรัสเซียแล้วนะครับ เรียกง่ายว่าปูตินเอาด้วยฮะมึงขยับกูไม่นิ่งนะ จะไม่ยอมได้ยังไงใช่ไหม เอ่อปูตินครับลงนามในกฎหมายฉบับใหม่ <coughs> เพื่อส่งเสริมกฎระเบียบการขุดคริปโตครับ ซึ่งก็ถือเป็นก้าวสำคัญครับในความพยายามของรัสเซียครับที่จะใช้ประโยชน์จากเศรษฐกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับกฎหมายดังกล่าวครับซึ่งรายงานโดยสำนักข่าว ที เอ เอส เอส ของรัสเซียนะครับ สร้างขึ้นจากกฎหมายฉบับล่าสุดครับที่ผ่านโดยสภาผู้แทนราษฎรของรัสเซียครับหรือที่เรียกว่า State Duma นะนอกจากนี้ครับกฎหมายดังกล่าวครับได้กำหนดและก็ควบคุมแนวคิดสำคัญต่างๆรวมถึงการขุดสกุลเงินดิจิทัลกลุ่มการขุดแล้วก็ผู้ประกอบการโครงการโครงสร้างพื้นฐานการขุดด้วยนะครับ ภายใต้กฎหมายฉบับใหม่นี้นะครับเฉพาะนิติบุคคลของรัสเซียครับแล้วก็ผู้ประกอบการรายบุคคลที่ลงทะเบียนกับรัฐบาลเท่านั้นครับที่จะมีสิทธิดำเนินการขุดคริปโตขนาดใหญ่ เรียกง่ายว่า ต้องควบคุมขุดได้แต่โดนควบคุมนะครับ อย่างไรก็ตามครับในการขุดส่วนบุคคลที่มีขนาดไม่เกินขีดจำกัดการใช้พลังงานที่ กำหนดโดยรัฐบาลรัสเซียครับสามารถขุดได้นะโดยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนคือใครที่ขุดแบบเป็น เขาเรียกอะไรอะ single mining นะเป็นเป็นคนแบบขุดเดียวขุดคนเดียวขุดเหมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะใช้ตัว Bitcoin Nerd เหมือนที่แบบที่ผมใช้อะ BitNerd อะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าตัวเล็กๆไม่ได้เปลืองไฟอะไรเลยแล้วก็สุ่มเหมือนลอตเตอรี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องลงทะเบียน ก็ดีนะเอาจริงเหมือนรัสเซียเขาก็เปิดกว้างนะเปิดกว้างเลยนะฮะ ทางด้านประธานาธิบดีปูตินนะฮะเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการสร้างกรอบกฎหมายแล้วก็กฎระเบียบสำหรับสกุลเงินดิจิทัลโดยเร็วครับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็สร้างเงื่อนไขสำหรับการหมุนเวียนของสินทรัพย์ดิจิทัลครับ กฎหมายฉบับนี้ดูเหมือนจะเป็นการตอบสนองโดยตรงต่อการเรียกร้องดังกล่าวนะครับโดยทำให้รัสเซียเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นผู้เล่นรายสำคัญครับในตลาดคริปโตระดับโลกครับทั้งนี้ครับธนาคารกลางรัสเซียครับได้รับอำนาจในการห้ามการออกสกุลเงินดิจิทัลครับหากพบว่า มีภัยคุกคามต่อเสถียรภาพทางการเงินของประเทศครับ กฎหมายดังกล่าวยังอนุญาตให้มีการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะฮะ นะจากต่างประเทศบนแพลตฟอร์มบล็อกเชนของรัสเซีย ซึ่งอาจขยายบทบาทของประเทศในการทำธุรกรรม สกุลเงินดิจิทัลระหว่างประเทศได้ครับ การเคลื่อนไหวทางกฎหมายครั้งนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่ร่างกฎหมายเงินรูเบิลดิจิตอลนะครับดิจิทัลขออภัยออกเสียงผิด ได้รับการลงนามเมื่อปีที่แล้วครับรูเบิลดิจิทัลอ๋อ มันจะเป็นแบบ ซี บี ดี ซี ไหมเนี่ย ซึ่งอนุญาตให้ธนาคารกลางของรัสเซียครับออกสกุลเงินดิจิทัลของตนเองได้ครับ การดำเนินการเหล่านี้ร่วมกันชี้เห็นถึงกลยุทธ์ที่ครอบคลุมของรัฐบาลรัสเซียครับให้มี ในมีในการมีส่วนร่วมนะแล้วก็ควบคุมสกุลเงินดิจิทัลในรูปแบบต่างๆครับ กฎหมายดังกล่าวครับมีกำหนดจะมีผลบังคับใช้ภายใน สิบ วันหลังจากมีการประกาศอย่างเป็นทางการ โดยบทบัญญัติบางประการอาจมีวันที่บังคับใช้แตกต่างกัน ก็ในขณะที่บางที่ประเทศต่างๆครับทั่วโลกครับ ยังคงดิ้นรนกับการควบคุมภาคส่วนสกุลเงินดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับแนวทางของรัสเซียในการสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรมแล้วก็ เสถียรภาพทางการเงินจะได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดครับจากผู้สังเกตการณ์ระดับนานาชาติแล้วก็ผู้เข้าร่วมตลาด นี่คือสิ่งที่รัสเซียขยับแต่ผมผมอยากรู้มากเลยว่าจริงๆแล้วรัสเซียเขามีการหมกเม็ดหรือเขาแอบเก็บบิตคอยน์ไว้เท่าไหร่อย่างไรเออกระเป๋าแบบไหนทำไมไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องนี้และไม่มีใครเปิดเผยเรื่องนี้ นะฮะจีนรัสเซียนะประเทศ เอาจริงๆแม้แต่เกาหลีเหนือผมอยากรู้มากเลยว่าเขาเก็บบิตคอยน์ไหม เอออยากรู้มากเลยนะ แล้วเนี่ยครับต่างประเทศเขาขยับขนาดนี้ครับคนไทยเนี่ยยังมัวแต่สนใจอะไรกันอยู่เนี่ย ไม่สนใจเลยเรื่องของ Bitcoin นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดนะครับ หลายครั้งที่ผมพูดออกไปในโซเชียลผมไลฟ์สดใช่ไหมครับก็มีคำถามเดิมๆกลับมาครับว่า Bitcoin คืออะไร มันเป็นยังไงเหรอ Bitcoin เล่าให้ฟังหน่อยสิ เห็นไหมครับคุณผู้ชมยังมีคนอีกมากนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี้นะเอาจริงๆที่ไม่รู้จัก Bitcoin เลย ทุกคนยังคงอยู่ในโลกเดิมๆของตัวเองที่คิดว่า โลกมันไม่ได้หมุนไปไหน มันเท่าเดิมแต่โอเคมันอาจจะมีเทคโนโลยีมี เอ ไอ มีอะไรเข้ามาแต่กูก็อยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้ ก็สนใจกันนิดนึงนะฮะยังไงก็ติดตามข่าวสารพวกนี้บ้างแล้วคุณจะได้ไม่ไม่เสียใจภายหลังนะครับ ยังไงติดตาม BitcoinCrazy ได้นะครับ บ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับที่ THAITOWN Channel YouTube นะฮะคอนเทนต์ดีเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยนะครับแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ครับ zacknowbody ด้วยนะครับสองช่องทางที่คุณติดตามได้นะครับ แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะฮะส่งคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกันแล้วก็กด Subscribe กด Follow กันไว้ได้ด้วยและอยากจะให้ของขวัญเป็นอะไรนะจะให้เป็นดาวนะฮะจะเป็น Super Thanks อะไรเต็มที่เลยนะครับ แล้วคุณยังสามารถจะให้กำลังใจกันนะผ่านทางนี่ฮะ True Money Wallet นะฮะสแกนพร้อมเพย์ก็ได้หรือว่า Bitcoin Lightning Network ก็ได้นะครับให้เป็นซาโตชิเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม แล้วก็ ใครที่อยากจะเทรด cryptocurrency ไม่รู้ใช้บริการผู้ให้บริการเจ้าไหนผมแนะนำ Bybit นะฮะเรามี คิว อาร์ Code ให้สแกนแล้วนะสุดมุมจอนั้นนะครับสแกนปุ๊บเปิดบัญชีได้เลยนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขคุณก็มีโอกาสรับ reward ด้วย ที่สำคัญตอนนี้ครับ ช่องของเราทุกช่องทางของผมนะฮะตอนนี้เรามีอีกหนึ่งธุรกิจเปิดขึ้นมานะเป็นธุรกิจช้อปปิ้งออนไลน์เออเป็นร้านเสื้อผ้าแฟชั่นออกแบบโดยผมเองนะฮะรับรองว่าไม่ซ้ำใครแล้วก็เราไม่ได้ผลิตเยอะเราผลิตแบบ made to order คุณสั่งมาเราจึงผลิตนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าเว็บไซต์ของผมนะฮะก็ปักหลักอยู่ที่อเมริกานะฮะไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับฉะนั้นเราสามารถส่งได้ทั่วโลกแต่ว่าต้องบอกเลยเขาเป็นราคามาตรฐานในแบบอเมริกัน นะครับต้องเข้าใจนะฮะส่งทั่วโลกก็มีค่าชิปปิ้งนะครับก็แต่เรื่องของคุณภาพนะบอกเลยว่ามันโอเคแน่นอนนะครับยังไงคุณก็เข้าไปดูได้นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ราษฎรสยาม ดอท คอม นะฮะภาษาอังกฤษนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าไม่ถูกเดี๋ยวพอจบคลิปดูใต้คลิปจะมีลิงก์ไว้ให้ลองหาดูเลื่อนหาดูนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ราษฎรสยาม ดอท คอม นะครับก็ง่ายๆแค่นี้เลย อาร์ เอ ที เอส เอ ดี โอ เอ็น เอส ไอ เอ เอ็ม ดอท คอม นะครับไปช้อปปิ้งไปอุดหนุนกันเป็นกำลังใจให้กันแล้วคุณก็ได้เสื้อผ้าเท่ๆสวยๆไปใส่อยากให้ผมออกแบบอะไรเพิ่มเติมส่งข้อมูลเข้ามาได้ฮะแบบเฮ้ยอยากได้ลายประมาณนี้ประมาณนี้ออกแบบหน่อยสิเดี๋ยวช็อปนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้โอเควันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ